รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย All New Camry The New Icon of Elegance สัปดาห์นี้ติ๊กจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางสู่ต้าจู แหล่งมรดกโลกที่ตั้งอยู่ในเขตนครฉงชิ่งของประเทศจีนค่ะ สถานที่นี้มีชื่อเสียงมากในฐานะที่เป็นบ้านเกิดแห่งหินแกะสลัก และติ๊กก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มา เพราะทราบมาว่าที่นี่มีรูปหินสลักโบราณอยู่มากกว่า 50,000 ชิ้นทีเดียว ทุกชิ้นนั้นล้วนมีความโดดเด่นในความงดงาม ทั้งทางพุทธศาสนา ขงจื้อ เต๋า และยังจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนบนผาแคบๆที่มีความศรัทธาในศาสนา จนกระทั่งได้สร้างผลงานการแกะสลักจำนวนมากมายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และก็ไม่ใช่ว่าแกะสลักกันไม่กี่สิบปีนะคะ แต่ว่าทำกันเป็นเวลาหลายร้อยปีสืบทอดกันมาค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะติ๊กพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงต้าจูแล้วค่ะ จุดเด่นของต้าจูที่ทำให้เราเดินทางมาที่นี่ ก็คือหนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรม ที่ได้รับการสถาปนาจากองค์การยูเนสโกในปีคริสตศักราช 1999 ค่ะ นั่นก็คือรูปแกะสลักพระพุทธเจ้าและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความเชื่อความศรัทธาทั้งของพุทธศาสนาของเต๋าและของขงจื้อค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในจะดูนะคะ ว่าการแกะสลักพระพุทธรูปบริเวณเชิงหน้าผาเนี่ยนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยซ่ง ยาวนานมานับหลายศตวรรษด้วยกัน จะมีความงดงามเพียงใดค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ต้าจูก็ได้มีการพัฒนา ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ ที่จีนค่ะคุณผู้ชมคะในแต่ละเมืองซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เขาจะมีการสร้างเมืองโบราณจำลองไว้ในแต่ละเมืองต่างๆ เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวแล้ว ก็จะได้เที่ยวชมหมู่บ้าน ซึ่งได้มีการจำลองความเป็นอยู่ วัฒนธรรม สถาปัตยกรรมของจีนโบราณ มาไว้ยังสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ ซึ่งต้าจูนะคะ ก็มีหมู่บ้านวัฒนธรรมรวมอยู่ด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมก็คือมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโกในปีคริสตศักราช 1999 นั่นก็คือรูปแกะสลักที่หน้าผาต้าจูนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของรูปแกะสลักที่หน้าผาต้าจูค่ะ การแกะสลักหน้าผาต้าจูใช้เวลานับร้อยร้อยปีนะคะ อยู่ในสมัยราชวงศ์ซ่งค่ะ เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ค่ะ และมาสำเร็จเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 13 ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นจินตนาการของช่างค่ะ ที่แกะสลักหินจากหน้าผานะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ ปั้นเป็นรูปแล้วเอามาปะไว้หรือว่าแกะสลักจากหินชิ้นๆแล้วมาปะไว้ มันคือการแกะสลักจากหน้าผาหินทั้งก้อนเลย เป็นการแกะสลักนูนสูงนะคะ ภาพนูนสูงก็คือแกะสลักให้เป็นร่องลึกลงไป เหมือนจะได้เห็นตัวคนเนี่ยเกือบจะ3มิติเลยก็ว่าได้ค่ะ อันนี้เป็นจินตนาการค่ะ ซึ่งสมัยตอนดั้งเดิมเนี่ยนะคะ ก็เป็นทางน้ำไหลลงมา แต่คราวนี้เขาก็เอ๊ะจะแกะสลักตรงนี้อย่างไร เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะ ตามความเชื่อของศาสนาพุทธในนิกายมหายานของคนจีนนะคะ ก็เชื่อกันว่ามีมังกร9ตัวค่ะ มาพ่นน้ำเพื่อที่จะอาบให้กับพระพุทธเจ้าค่ะ ดังนั้นก็เลยมีการแกะสลักจากบริเวณทางน้ำไหลนี้ เพื่อให้เป็นการ เอามังกรนะคะ อาบน้ำให้พระพุทธเจ้า จะเห็นว่ามังกรตัวกลางเนี่ยเป็นทางน้ำไหลลงมาค่ะ1ใน9ตัวนะคะ และด้านล่างก็เป็นพระพุทธเจ้า ส่วน2คนที่อยู่ด้านข้างนี้ ก็คือคนที่ถืออ่างอาบน้ำหรือว่าฐานรองน้ำให้กับพระพุทธเจ้านั่นเอง อันนี้เป็นการจินตนาการแล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่สภาพแวดล้อมหรือว่าภูมิทัศน์แล้วออกมาเป็นเรื่องราวค่ะ จากหน้าผาต้าจูทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีการ แกะสลักหินนะคะ ประมาณ 50,000 รูปทีเดียวค่ะ ส่วนไฮไลท์หรือว่าจุดสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือพระนอนองค์ใหญ่ที่อยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าคำว่าต้าจูนี่ต้ามาจากคำว่าใหญ่นะคะ มีความหมายว่าใหญ่ในภาษาจีน ส่วนคำว่าจูในความหมายนี้ก็คือเท้ารัฐบาลเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อจากเมืองเก่ามาเป็นเมืองต้าจู หรือว่าอำเภอต้าจูนะคะ เพื่อให้มีการพัฒนา ไปสู่ความยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ สนับสนุนรายการโดย เลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน Camera Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใส คุณภาพยอดนิยมที่ครองใจวงการบันเทิง คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่า พระแกะสลักบนผาต้าจูนี้ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 23 เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ที่เมืองมาลาเกชของประเทศโมร็อกโก เป็นหนึ่งใน 40 กว่าแหล่งมรดกโลกของจีน และเป็นมรดกโลกที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านศาสนา ซึ่งไม่เพียงแต่มีงานศิลปะของพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมงานศิลปะของศาสนาเต๋า และแนวคิดสำนักปรัชญาขงจื้อรวมอยู่ด้วยค่ะ ผาต้าจูนั้นอยู่ห่างจากฉงชิ่งประมาณ 160 กิโลเมตร มีสมญานามว่า บ้านเกิดแห่งหินแกะสลัก ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะว่าทั่วทั้งเมืองนั้นมีศิลปะรูปปั้นหินแกะสลักโบราณ อยู่มากกว่า 50,000 ชิ้น นอกจากนี้ก็ยังมีจารึกคำสอนภาษาจีนถึง 100,000 ชิ้น ที่เริ่มแกะสลักกันเรื่อยมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 9 จนกระทั่งถึงคริสตศตวรรษที่ 13 ได้กระจายกันอยู่บนหน้าผากว่า 75 จุด ในบริเวณภูเขา 5 ลูก ก็คือเป่าติ่งซาน เป่ยซาน หนันซาน สือเหมินซาน และสือจ้วนซาน ส่วนหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือการแกะสลักภาพนูนสูง แห่งหน้าผาของเป๋าติ่งซานค่ะ เป๋าติ่งซานเนี่ยเป็นหน้าผา1ใน5ลูกของภูเขาที่อยู่ในบริเวณของต้าจูค่ะ เหตุผลที่มีการแกะสลักบริเวณนี้ก็เพราะว่ามีความเชื่อว่าพื้นที่บริเวณต้าจูนี่คือแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จึงได้มีการเลือกแล้วก็แกะสลัก เป็นพระพุทธรูปเป็นความเชื่อนะคะในยุคสมัยโน้นซึ่งได้กล่าวถึงในยุคสมัยของซ่งค่ะ เป็นความเชื่อความศรัทธาแห่งพระพุทธศาสนา แห่งเต๋าแห่งขงจื้อ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าใช้เวลาในการแกะเนี่ยเป็นร้อยๆปีค่ะ เริ่มต้นในช่วงของกลางศตวรรษที่ 12 และไปสิ้นสุดลงในยุคปลายศตวรรษที่ 13 ค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตนะคะว่าภาพแต่ละภาพที่เห็นนะคะ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราว การทำสมาธิขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ ตามความเชื่อนะคะ จะสังเกตว่ามีความอ่อนช้อยของ ผ้าเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใช้สวมใส่นะคะ มีดอกบัวค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะมีนั่งอยู่บนดอกบัว สิ่งที่ติ๊กจะเรียนคุณผู้ชมก็คือว่าความประณีตความงดงามของการแกะสลักราวกับ แกะสลักไปบนชิ้นไม้นะคะ คุณผู้ชมลองดูค่ะ แล้วก็ใช้สีเนี่ยแต่งแต้มลงไป แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ มันคือภูเขาทั้งลูกค่ะ แล้วก็มีการทลายหน้าตัดของภูเขาเข้าไปนะคะ แล้วก็แกะสลักเข้าไปทีละชิ้นละชิ้นค่ะ จะสังเกตว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นเพียงแต่ทางพระพุทธศาสนาพระโพธิสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ยังเป็นความเชื่อในยุคนั้นเกี่ยวกับเรื่องของนรกสวรรค์ การทำความดีและความชั่ว ผลตอบแทนแห่งการทำความดีและความชั่ว ตามหลักของศาสนาพุทธ ในนิกายมหายานของเต๋าและของขงจื้อค่ะ นอกจากความน่าทึ่งในการเพียรพยายามแกะสลักหน้าผาหินเข้าไปเป็นภาพนูนสูงแล้วนะคะ ยังมีความน่าทึ่งทางภูมิปัญญาด้านวิศวกรรมศาสตร์ในสมัยก่อนด้วยค่ะ คุณผู้ชมลองคิดดูสิคะ พระพุทธรูปซึ่งแกะจากหน้าผาใหญ่โต แล้วก็แกะเป็นร่องลึกเข้าไปถึงด้านหลังเลยนะคะ สามารถที่จะยืนตระหง่านอยู่ได้อย่างไรเป็นเวลานับพันพันปีนะคะ อันนี้ไม่ได้มีการพังทลายและไม่ได้มีการสร้างใหม่ค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 12 นะคะ หลักการก็คือเขาจะต้องสร้าง balance หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงให้ได้ค่ะ โดยการสังเกตว่าทำไมจึงจะต้องมีการยื่นมือออกมาเป็นการแสดงถึงปางต่างๆนะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการสร้างจุดศูนย์ถ่วงขึ้นมา เพื่อที่จะให้พระพุทธรูปองค์สูงใหญ่ขนาดมหึมาแบบนี้ สามารถที่จะตั้งอยู่ได้เป็นพันๆปี ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ทำยื่นออกมาด้านหน้าด้วยก็เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนถัดมาที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็เหมือนกับเป็นเทพต่างๆค่ะ หรืออาจจะเปรียบเสมือนกับเป็นผู้คุ้มกฎของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ อันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันค่ะ ตามความเชื่อของพุทธศาสนา นิกายมหายานนะคะ และความเชื่อของเต๋าแล้วก็ขงจื้อในประเทศจีนด้วยค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาของเทพต่างๆในประเทศจีนเนี่ยนะคะ มีหลักของการดูก็คือถ้าเทพองค์ไหนที่มีหน้าตาออกจะดุดันแล้วก็น่ากลัว นั่นคือการเป็นเทพที่จะบอกว่าให้เป็นการชำระแล้วก็ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจนั่นเองค่ะ ด้านบนค่ะเรียกว่า Wheel of Life นะคะ ก็คือความเชื่อบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะคะ ที่เกิดมาจะมีอยู่ด้วยกัน 3 โลกค่ะ ก็คือโลกปัจจุบัน โลกสวรรค์ แล้วก็โลกที่ไปอยู่ที่ต่ำกว่านั่นก็คือโลกนรกนั่นเอง เป็นการ ให้ปฏิบัติตามคำสอนนะคะ หรือความเชื่อการมีโลก3โลก การปฏิบัติตัวในสิ่งที่ดี การที่จะหลุดพ้นจากความชั่ว ความเป็นนรกสวรรค์ ก็คือการหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆนะคะ นั่นคือการไปสู่นิพพานนั่นเอง หรือว่าการสำเร็จเป็นพระอรหันต์ค่ะ นอกจากจะเป็นการแกะสลักในเรื่องของพระพุทธเจ้า ความเชื่อ แล้วก็พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ ตามความเชื่อแล้วนะคะ ก็มีการแกะสลักจำลองวิถีชีวิตของคนในยุคโน้นด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นว่ามีการเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงวัว ชีวิตของเขามีความสุขมากมายแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้าในวันนี้ ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ชุมชนบ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ ชุมชนแห่งนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นชุมชนคนขยัน เพราะอะไรหรือคะ ตามติ๊กมาดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะบรรยากาศยามเช้าของตลาดที่หนองบัวนี่เริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณ ติ๊กไม่แน่ใจมากันกี่โมงนะคะ ตี 4กว่าๆแล้วมันยังมืดตื้อๆแล้วมาแล้วเห็นเหรอคะ <laughs> ดูสิไม่น้อยเลยนะคะ ไม่ใช่เจ้าเดียว <laughs> แล้วพี่มากี่โมงคะคุณป้ามาตั้งแต่ตี 4อะ
คนนั้นก็มาเร็ว
อ๋อแล้วพี่ล่ะคะเพิ่งมาหรือเปล่า
มาทีหลังมาเกือบตี 5 ตี 5วะเนี่ย
สวยนะ สวย
ใครคะ
ตัวเองอะ
จำผิดคนหรือเปล่าคะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้ไหมคะ
ไม่ให้ฟรีเลย
อุ้ย <laughs> ดูสิเห็นไหมคะ คนที่นี่เขาบอกให้ฟรีเลยไม่เอา เอา20 20ค่ะ
น้ำไม่เป็นไงเดี๋ยวหนูกิน
อันนี้อร่อย
ซื้อไปเมื่อวานยังไม่ได้กิน
อร่อยเอา20เลยค่ะว่า
หาได้ป่ะ
นั่นเนี้ย
ให้ชิมฟรี
อันนี้ให้ชิมฟรีค่ะ
ชิมฟรีห่อไปเลยป่ะ
จริงๆอันนี้ไม่เอาก็ได้นะ
ไม่เอาไปเถอะ
เอาไปอร่อยมากเลยขอบคุณค่ะป้า
จ้ะโชคดีจ้ะ
อร่อยเหมือนไอเนี่ยเหมือนข้าวต้มเอ้ยไม่ใช่ข้าวต้มสิกล้วยใช่ไหมคะเอ้ยข้าวต้มมัด เหมือนข้าวต้มมัดแล้วก็มาคลุกมะพร้าว
เหมือน
ใส่น้ำตาล
ใช่ข้าวต้มที่เขาคลุกมะพร้าวเนาะ
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
นี่มันมีเผือก ใส่เผือก
อ๋อใส่เผือกไปด้วยใช่ไหมคะ
ใส่เผือก
อ่ะอร่อยที่สุดเลย เดี๋ยวดูซิมีอะไรกินอีก
มันเป็นที่คนชอบ
ถ้าอร่อยจริงๆค่ะหนูคนโบราณค่ะป้า อร่อยอยู่ที่คนชอบนะหนูชอบ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้หนูเห็นแวบๆลิ้นจี่นี่มาจากไหนคะ
ของจันจ้ะ
ของจัน
สอยดาว
จันปลูกลิ้นจี่ด้วย
มีทุกอย่างเลยนะของจันนี่เลยเนี่ย
อันนี้เห็นอยู่ของจันอันนี้ของจันแต่อันนี้
ของจัน
โอ
สอย้ดาว
สอยดาว
เดี๋ยวนี้เขา
ปลูกกันเยอะ
เดี๋ยวนี้ของจันไม่ต้องไปซื้อของที่ไหน
ไม่ต้องแล้วมีครบทุกอย่างค่ะแล้ว รสชาติเป็นยังไงคะ
ชิมได้เลยค่ะชิมได้เลย นี่ค่ะชิมได้เลยค่ะชิมได้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อน
ขอบคุณค่ะ ปูนี่หามาจากตรงไหนคะ
หาในคลองนี่เองค่ะ
หาในคลองนี่เอาเก็บจับมาเมื่อไหร่คะเนี้ย
เมื่อวาน
เมื่อวานตอนเย็นเหรอคะ น่าจะสดดีเนาะ
เขาก็ไปปล่อยดักไว้นะคะอวนขึงดักไว้แล้วพอรุ่งเช้าเขาก็ไปเก็บ
อ๋อแล้วพี่ก็ต้มเองแล้วก็เอามา
ต้มเองขายเอง
ชาวชุมชนหนองบัวนี้ไม่ใช่แค่ขยันนะคะแต่ยังใจดีด้วยเป็นชุมชนเล็กๆน่ารักและอบอุ่นชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงเกษตรกรรมและค้าขายติ๊กเห็นว่าเป็นชุมชนที่มีเสน่ห์อย่างมากเพราะว่ายังคงวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ดั้งเดิมที่ไม่ต้องเร่งรีบบ้านเรือนโบราณก็มีเอกลักษณ์แถมยังเป็นชุมชนที่สงบสะอาดปลอดภัยดังนั้นติ๊กก็เลยตัดสินใจพาสมาชิกนักเดินทางผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่ามายังชุมชนบ้านหนองบัวแห่งนี้นอกจากจะมาช่วยกันปลูกป่าโกงกางเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมบริเวณริมน้ำของชุมชนแล้วเราก็ยังได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวหนองบัวกันอีกด้วยค่ะ
And even the wrong words seem to rhyme. And none of the doubt that fills your mind somehow find you and I collide. I'm quiet, you know. You make a first impression. Well, I've found I'm scared to know I'm always on your mind. Well, even the best fall down sometimes, and even the stars refuse to.
วิธีการเรียนรู้ชุมชนของสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าของเราในครั้งนี้ไม่เพียงแต่การเดินทางมาเพื่อชมความสวยงามของหมู่บ้านความสงบของชุมชนและถ่ายรูปช้อปปิ้งเพียงอย่างเดียวนะคะเราได้ทำกิจกรรมโดยการเข้าไปสัมผัสการพูดคุยการไปชิมและการลงมือทำด้วยตัวเองนั่นจะทำให้พวกเราสามารถเข้าใจถึงวิถีและการเป็นอยู่ของเขามากยิ่งขึ้นค่ะ ที่ชุมชนหนองบัวมีของดีทีเด็ดอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของอร่อยอาทิ กุ้งแห้งชั้นดีกะปิ น้ำปลา ขนมน้ำอ้อยตังเม ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ อาหารทะเลมากมายที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น และของใช้คุณภาพดี อย่างเช่นไม้กวาดที่ชาวบ้านเขาภูมิใจกันว่าเป็นไม้กวาดที่ใช้ได้ดี ทนทาน คุ้มค่า คุ้มราคาค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีสถาปัตยกรรมอายุกว่า 100 ปี ที่ยังคงสภาพแบบดั้งเดิม ให้เราได้ชื่นชม และเรียนรู้ถึงความเป็นมาเป็นไปของชุมชนแห่งนี้กันอีกด้วยค่ะ
อันนี้เป็นบ้านรุ่นแรกๆที่สร้างขึ้นมา 2447
2447 หลังจาก 2447 เป็นบ้านแรกๆ
ค่ะแต่ว่าไม่ใช่หลังแรก
หลังแรกเลขที่ 1 เลขที่ 1เพิ่งรื้อไป
ค่ะยังอยู่ไหมคะ โอ
น่าเสียดายมาก
้ ค่ะก็เหลือหลังนี้หลังนี้เป็นเลขที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ที่ 38 เลขที่ 38 รักษาไว้
38 แต่ว่ายังสามารถที่จะรักษา เอาไว้ได้ตอนได้รางวัลอะไรนะคะนี้
1 ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรม บ้านพักอาศัยดีเด่นของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ของสมาคมสถาปนิกสยาม
ค่ะ
เหตุผลที่ได้ก็คือว่าเรื่องการรักษา
ค่ะ
และลักษณะการอยู่อาศัยและการพื้นที่การใช้สอย ของบ้าน ที่สามารถเก็บรักษาได้แล้วก็ มีลักษณะ การใช้สอยที่สมส่วน คือไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็พื้นที่ทุกส่วนของบ้านมีการใช้สอยได้มีการใช้ประโยชน์
อืม
อย่างดี
ค่ะ อาจารย์พาเดินดูหน่อยดีไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
พี่ค่ะรบกวนหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะเมื่อเข้ามาในบ้านจะเห็นว่าเขาประดับรูปในหลวงเป็นในหลวงรัชกาลที่ 5 เอาไว้หรือแม้แต่ราชวงศ์จักรีก็เป็นรูปที่มีรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 2 รัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 หมายความได้ว่า ในยุคนั้นเก่าจริงๆเลยค่ะและวิธีการสร้างบ้านนี้นะคะกลไกต่างๆภูมิปัญญาต่างๆก็เอามาจากจีนเกือบจะ 100% เลยค่ะเป็นงานมือทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์เล็กเล่าให้ฟังว่าตรงบริเวณด้านหน้าของบ้านนี้นะคะถัดไปตรงสวนที่เป็นทึบๆตรงนี้สมัยก่อนจะมีคลองเข้ามาถึงตรงบริเวณนี้นะคะเรือสำเภาของตระกูลเจ้าของบ้านก็คือตระกูลบัวเผื่อนถือได้ว่าเป็นคหบดีในยุคนั้นเลยทีเดียวเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วก็จะมีเรือสำเภาเอามาจอดอยู่ตรงท่าบริเวณหน้าบ้านตรงนี้สำหรับขนถ่ายสินค้าจากเมืองจีนมาขึ้นท่าที่จันทบุรีแห่งนี้แล้วก็ขนถ่ายสินค้าจากเมืองไทยไปขายที่เมืองจีนค่ะแต่เดิมนั้นบ้านนี้ก็เป็นร้านที่ ทำธุรกิจการค้าขายยาค่ะ คุณผู้ชมเดินเข้ามาในบ้านจะเห็นว่ามีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะที่เป็นของในยุคก่อนและในยุคนี้แทบจะหาไม่ได้แล้วล่ะค่ะหรือแม้แต่นี่เป็นภูมิปัญญาของการคิดทำ เหล็กดัดค่ะสมัยนี้เราก็จะต้องเรียกว่าลูกกรงเหล็กดัดนะคะสมัยก่อนนั้นก็โดยการใช้ไม้มีการเข้าล็อกนะคะแล้วก็เข้าเดือยไป
มีลิ้นเข้ามาช่วยในการล็อกทั้งระบบค่ะ ในยามที่ปกติดีเขาก็จะปิดเด็กก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้ จะมีแต่เฉพาะคนที่รู้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน จะรู้ว่าสามารถถอดลูกกรงอันไหนได้ที่จะออกมาด้านนอกค่ะ
Somehow find you.
ที่นี่มีโรงหีบอ้อย หรือว่าโรงงานผลิตน้ำตาลอ้อยขนาดเล็กที่ใช้กระบวนการแบบดั้งเดิมหลงเหลืออยู่ให้เราชม ซึ่งการผลิตน้ำตาลอ้อยธรรมชาติแบบนี้ หาดูชมได้ยากเต็มทีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะน้ำตาลบริสุทธิ์ที่ได้จากอ้อยนี้นะคะ เราเรียกว่าน้ำตาลอ้อยค่ะ เป็นสารที่ให้ความหวานตามธรรมชาติ ดังนั้น สารให้ความหวานตามธรรมชาตินี้ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ประโยชน์จากน้ำตาลอ้อย มาทำให้เฉาก๊วยของเราหอมหวาน แล้วก็รับประทานเข้าไปเย็นชื่นใจ ในขณะที่อากาศร้อนอบอ้าวเช่นนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้เดินทางผจญภัยกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยพอสมควร ก็ต้องการพักผ่อนในสถานที่ที่สงบสบาย เพื่อที่จะเติมพลังให้กับวันต่อๆไป และที่จันทบุรี ติ๊กมาทีไรก็จะเลือกพักโรงแรมแห่งนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทรายล้อมด้วยธรรมชาติบริสุทธิ์ท่ามกลางแมกไม้นานาพันธุ์ และติ๊กก็ยังสามารถพักผ่อนหย่อนใจกับทิวทัศน์ของแนวเขาสาบาบได้อีกด้วย นอกจากนั้นก็มีบริการต่างๆ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส แอโรบิก ซาวน่า รวมถึงนวดแผนไทยที่ติดใจไปตามๆกัน ให้เราเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราอีกด้วยค่ะ